สวัสดีครับพี่น้องขอบพระคุณพระเจ้าในวันนี้นะคะ มาสรรเสริญพระเจ้า ด้วยเพลงเราภูมิใจเถิดนะคะ จงภูมิใจเถิดได้เกิดเป็นลูกพระเจ้า ทุกวันนั่งเฝ้าขอบพระคุณสำนึกบูชา สรรเสริญพระองค์ผู้ทรงกรุณเมตตา พระคุณล้นฟ้ายิ่งกว่าหาน้ำใดปาน ทรงได้ถ่ายจากบาปและคำสาปแช่ง เคยถูกแกล้งถูกแย่งชิงทุกสิ่งทุกด้าน ได้เป็นไทยไม่ยึดติดตัณหาของมารซาตาน ภัยพ้นผ่านเพราะพระองค์ทรงรับเป็นลูก ฮาเลลูยาเอาฮาเลลูยา ฮาเลลูยาเอาฮาเลลูยาโลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาบำเพ็ญธรรมกันทั่วโลกาพาสุขสั้นจนไปนั่นแหละให้หมดให้เม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นซองเสียงฝ่าผ้าเปรียงลงมาก็อย่าหวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองหน้าแม่เออพระเจ้านี่คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองทุกท่านค่ะขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนฮาเลลูยา วันนี้พระคำที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำตั้งแต่ตีสี่นะคะ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อหนึ่งร้อยสิบเก้าค่ะ อ่า as scummy scummy แปลว่าส่วนเลวนะคะ cross แปลว่าขยะค่ะ You have made on the wicked ones of the earth to cease therefore I have loved your uh, reminder reminder แปลว่าเครื่องเตือนความจำแต่ในที่นี้แปลทั้งหมดได้ว่าพระองค์ทรงทิ้งบรรดาคนชั่วของโลกเหมือนเศษขยะฉะนั้น ข้าพระองค์จึงรักกฎเกณฑ์ของพระองค์นะคะ กฎเกณฑ์ของพระองค์นี้ตรงเที่ยงตรง ยุติธรรมนะคะพี่น้อง และไม่โกหกไม่มีมุสาแม้แต่คำเดียวพระคำของพระเจ้านี้เป็นชีวิต นะคะ ไม่ตายทรงพลานุภาพคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุแม้กระทั่งจิตและวิญญาณข้อต่อและไขกระดูกวินิจฉัยความคิดและท่าทีในใจฉะนั้น เนี่ยพระคำไม่ตายพี่น้องมันอ่านกันนะคะ แต่งเป็นกลอนได้ดังนี้โดยขอพระวิญญาณทรงนำและอาจารย์ฟูให้แต่งเพื่อแบ่งปันขอบพระคุณพระเจ้าและอาจารย์ฟูด้วยเจ้าค่ะ พระองค์ทรงทิ้งคนชั่วเหมือนเศษขยะจงลดละเลิกทำชั่วกลัวกรรมเถิดให้จิตใจใสประเสริฐเลิกชั่วเถิดรักกฎ ของพระเจ้าเข้าสวรรค์นั้นทุกคน ถ้ารักกฎเกณฑ์ของพระเจ้าแล้วเข้าสวรรค์ได้แน่นอนนะคะพี่น้อง และสุภาษิตบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สิบเก้า นะคะ You O my son hear and become wise แปลว่าเฉลียวฉลาดไว้นะคะ and lead your heart on in the way แปลว่าลูกเอ๋ยจงฟังและเฉลียวฉลาดและรักษาใจให้อยู่ในทางที่ถูกต้องคือทางของพระเจ้าเป็นทางที่ถูกต้องนะคะ แต่งเป็นกลอนได้ดังนี้ค่ะจงเชื่อฟังและเฉลียวฉลาด จงเปรื่องปราดในคำสอนรักษาใจให้ถูกต้องครองธรรมนำทุกตนเชื่อคำสอนทำตามพระองค์ตรงแน่นอนฉะนั้นใครเชื่อคำสอนของพระเจ้านี่เป็นคนตรงเป็นคนเที่ยงธรรมเป็นคนชอบธรรมนะคะพี่น้อง ฉะนั้นมาเชื่อพระเจ้ากันให้มากๆนะคะ เลิกลดละความชั่วทั้งปวงหันจากบาปมาเชื่อพระองค์มาพึ่งพาพระองค์วางใจในพระเจ้าและกาลาเทียบทที่หกข้อสิบห้าค่ะ For the Christ is neither circumcision แปลว่า เข้าสุนัตนะคะ nor uncircumcision หรือไม่เข้าสุนัตการเข้าสุนัตหรือไม่เข้าสุนัต ก็ไม่สำคัญอะไร avail anything but a new creation แต่การถูกสร้างใหม่นั้นสำคัญกว่าจริงไหมคะพี่น้อง ฉะนั้นขอให้ดำเนินตามพระวิญญาณจริงๆไม่ดำเนินตามเนื้อหนังให้เป็นคนใหม่จริงๆนะคะแต่งเป็นกลอนได้ดังนี้เจ้าค่ะถือพิธีเข้าสุนัตหรือไม่เข้าไม่สำคัญทุกคนนั้นถูกสร้างใหม่สำคัญกว่าหากได้ถูกสร้างใหม่ทุกเวลายังดีกว่าเข้าพิธีอะไรในโลกนี้ไม่ต้องเข้าพิธีอะไรแล้วนะคะให้พระเจ้าทรงสร้างใหม่และดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณกันนะคะและหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อสี่ There are diversity แปลว่าต่างๆนะคะต่างๆกัน of gift ของประทานต่างๆกัน but the same spirit แต่พระวิญญาณเดียวกันนะคะ แต่งเป็นกลอนได้ดังนี้ค่ะของประทานมีหลายอย่างพระเจ้าให้จงรีบใช้ตามที่พระองค์ทรงเลือกสรรให้ทุกคนของประทานมาแบ่งปันแต่องค์เดียวกันโดยพระวิญญาณทุกท่านเอ่ยพระวิญญาณองค์เดียวกันเราเป็นพี่น้องกันทำอะไรก็มาจากพระวิญญาณองค์เดียวกันฉะนั้นต้องรักกันกลมเกลียวกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะ เพลงรวมพลังค่ะเรารวมพลังง่ายเป็นเนื้อเดียวกันห่วงใยกันผูกสัมพันธ์นั้น ยึดพระคำนำมุ่งมั่นนั้นเด็ดเดี่ยวมีพระเดียวคือองค์พระเยซู แบ่งปันความรักให้ประจักษ์แก่ทุกคนโปรดอดทนเพราะพระองค์ทรงให้รู้เดินตามทางขององค์พระเยซูทรงรอบรู้แสงธรรมนำทางไป อธิษฐานต่อกันและกัน รักผูกพันพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ ร่วมจับมือก้าวเดินกันต่อไป ต่างหนุนใจกลมเกลียวให้เป็นหนึ่งเดียว ฮาเลลูยาเอาฮาเลลูยาฮาเลลูยาเอาฮาเลลูยา พระเจ้าคุมไปคุมพานคุมเจ็บคุมคายคุมทางคนรายอย่าได้บีตาให้มีปัญญาและพระเจ้าอวยพรหน้าแม่เออพระเจ้าอวยพร พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนฮาเลลูยาภาษาพระวิญญาณค่ะ ประกาศกุรโกโฟเรกาเซโดกุรโกโฟประกาศสิทธิ์จากสวรรค์อยู่ที่พี่น้องทุกท่านค่ะลากาสกุรโกโฟเรกาเซภาษาแปลกๆหรือภาษาพระวิญญาณ ที่พระเจ้าประทานให้ทุกคนประกาศสิทธิ์พูดได้แปลได้ทุกคนนะคะลาตโกโฟเรกาเซโดยขอจากพระเจ้าค่ะลาตโกโฟในกันตโกโฟเรกาเซนาตโกโฟเรกาเซ อาลาตโกโฟเรกาเซนาโกตโฟลังกาเซนาโกตโกโฟเรกาเซนาตโกโฟเรกาเซนาตโกโฟเรกาเซ อาลาตโกโฟเรกาเซนาโกโฟเรกาเซ ประกาศกุรโกโฟเรกา ลากาสกุรโกโฟนันตการตเรกาเซ รถไฟผ่านพอดีค่ะพี่น้อง ลาตโกฟาเนตโกฟาเนเกโนโฮเรกาเซลาตโกฟาเรกาเซนโกตโกฟาเรกาเซ พระเจ้าตรัสว่า บรรดาคนชั่วนั้นพระเจ้าทิ้งเหมือนขยะเลยนะคะประกาศกุรกฉะนั้นเราต้องรักษากฎเกณฑ์ของพระเจ้าให้เป็นคนดีเป็นคนชอบธรรมกันจะได้ไม่ถูกทิ้งเหมือนขยะจริงไหมคะพี่น้องฮาเลลูยาประกาศกุรโกโฟเรกาเซ แล้วพระเจ้าตรัสว่าจงฟังและเฉลียวฉลาดและรักษาใจในทางที่ถูกต้องประกาศกุรกสิ่งไม่ดีไม่มองของไม่ดีไม่หยิบประจำไม่ดีไม่พูดประกาศกุรโกโฟเรกาเซเดินทางธรรมเดินทางพระเจ้าที่ถูกต้องนะคะและกาศกุรกและพระเจ้าตรัสว่าประกาศกจะเข้าสุนัตหรือไม่เข้าสุนัตไม่สำคัญแต่สำคัญที่เราได้ถูกสร้างใหม่แล้วประกาศกุรโกโดยอาศัยพระวิญญาณทรงนำและกาศกุรโกไม่ทำตามเนื้อหนังอีกต่อไปและกาศกุรไม่หลงยึดติดโลกีทางโลกประกาศกุรโกโฟแต่ขอพระวิญญาณทรงนำในทางบริสุทธิ์และกาศกุรโกขอความรักความ เชื่อความหวังความบริสุทธิ์จากพระองค์มาอยู่ที่ลูกทุกคนนะคะประกาศกุรโกโฟและกาเซโนกุรโกและได้ถูกสร้างใหม่โดยมีผลของพระวิญญาณมี love joy peace long suffering goodness อ่า kindness goodness อ่า faithfulness gentleness and self control เก้าอย่างผลของพระวิญญาณอยู่ที่ใครแล้วนะคะประกาศกุรโกโฟเรกาเซก็เหมือนถูกสร้างใหม่แล้วลาตโกฟอในงานตะโกฟอเรกาเซและของประทานมีต่างๆกันนะคะบางคนเก่งในเรื่องอารกาสิกแจกจ่ายประกาศกุรโกในเรื่องเผยแพร่พระคำประกาศกุรในเรื่องหนุนใจลาตโกโฟเรกาซีนโกโกโฟเรกาเซเรก ในเรื่องต่างๆนั้นแต่พระวิญญาณองค์เดียวกันที่จะช่วยชูจิตใจท่านให้ดำเนินทุกการกระทำนะคะและตะโกโฟเรกเซโดยเชื่อฟังและตะโกโฟเรกาอย่าดื้อรั้นแล้วก็สกุโกโฟแล้วพระองค์จะนำทางให้ราบเรียบและตะโกโฟเรกซีนาตะโกโฟเรกซีเรกตะกฟาเลกเซ และจงรักษาสุภาษิตบทที่สามข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดลูกเอ๋ยอย่าลืมคำสอนของเราแต่จงรักษาคำบัญชาของเราไว้ในใจของเจ้าเพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยต่ออายุของเจ้าให้ยืนยาวและนำสันติสุขกับความเจริญรุ่งเรืองมาให้อย่าให้ความรักและความซื่อสัตย์ละจากเจ้าไปจงผูกมันไว้รอบคอจงจารึกไว้บนแผ่นดวงใจของเจ้าแล้วเจ้าจะได้รับความโปรดปรานและมีชื่อเสียงดีทั้งในสายพระเนตรของพระเจ้าและในสายตามนุษย์จงวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างหมดใจอย่าพึ่งความเข้าใจของตนเองจงยอมรับพระองค์ในทุกวิถีทางของเจ้าและพระองค์จะทรงทำทางของเจ้าให้ราบเรียบอย่าคิดว่าตนฉลาดจงยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าและหลีกหนีจากความชั่วขอให้หลีกหนีจากความชั่วจริงๆนะคะประกาศกโกโฟประกาศสิทธิ์จากสวรรค์อยู่ที่พี่น้องทุกท่านประกาศกรน้อมนำมาปฏิบัติแล้วแล้วกาสกโกโฟจริงใจจริงจังจดจ่อและก็แจกจ่ายเพื่อนแล้วกาสกโกโฟก็เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วกาสกโกเรามาร่วมจับมือกันสร้างโลกนี้ให้เป็นแดนสวรรค์อาลกาสกโกโฟเรกาซีนะว่าไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข็นฆ่าไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกที่ไม่จองหองไม่อวดตัวไม่ล่วงประเวณีจงทำความดีเป็นเครื่องบูชาถวายพระเจ้าทุกวันนะคะลากาสกุโกโฟเรกเซวันนี้ขอให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าเถิดเจ้าค่ะขอบพระคุณพระองค์กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ